สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆกับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ด หนองครับพี่น้องมื้อนี้สิใส่หนองนี่ครับพี่น้องหนองที่ก่อนหน้านี้เขาใส่เบ็ดน้ำให้หน้าเนาะครับพี่น้องข้างๆหนอง มื้อนี้ผมสิลองใส่เลาะหิมหนองลองเบิ่งกับพี่น้องเลาะหิมหนองไป ว่าสิเป็นจังไดนะครับพี่น้องใส่ ในหนองลองเบิ่ง เพราะว่าใส่น้ำให้หน้าก็ ก็กินอยู่ครับพี่น้องแต่ว่า ก็หลากหลายนะครับพี่น้องลองเบิ่งใส่ในหนองสิเป็นจังใดปลาสิตัวใหญ่ขึ้นก็เก่าหรือจังใด <laughs> นี่ครับผมเอาใส่เดือนมาใส่ นี่ครับผม เบ็ดขั้นเฮามื้อนี้เฮ็ดเบ็ดมา ใหม่ครับพี่น้อง สายก็ ใส่เป็นสาย สายหลีดครับพี่น้อง เพราะว่าเฮา ขามถึกตัวใหญ่ยังสิเอาอยู่ <laughs> เอาครับพี่น้องลองเบิ่งเนาะใส่น้ำหนองสิเป็นจังไดครับพี่น้องตัวน้อยตัวใหญ่กับบ่ฮู้กันครับพี่น้องลองเบิ่งครับผมไปครับลุยกันครับ นี่ครับผมหมายเฮาเพราะว่ามื้อนั้นมาใส่ น้ำไหหน้ามันคือยัง สวบอยู่หนองซั่นได้เดี๋ยวนี้ <laughs> นะ สวบอยู่หนองเขาก็จัด ให้หนองลองเบิ่งนี่ครับผมใส่เดือนผม ค่ำเป่งๆเลยเหมือนนี้ นะครับพี่น้อง จัดในหนองล่องบึงเนาะมื้อนี้เป็นจังได จังสิได้ฮู้กันครับ ต้องโดนละพี่น้อง ให้หน้าน้ำหนองน้ำ <laughs> สิคือบ่ นี่ครับพี่น้องน้อง น้ำมันลวดไปเบิดครับ เดี๋ยวจะใส่ให้หน้าน้ำหมองมันติดหนองกระคักนี่ เป็นแต่มีป่าอยู่ น้ำไปทั่วปลากับไปทั่วกันแหละครับ เบิ่งพี่น้อง อันนี้ฟังหนองนะครับพี่น้อง ฟังขึ้นมาทั้งให้หน้าทั้งนี้ก็มีครับพี่น้อง หน้าทางนี้เขาเจ้าบ่ได้ดำ บ่ได้วานเขาจะใส่ทั้งนี้น้ำครับ ครับพี่น้องผมใส่เบ็ดแล้วล่ะครับผมหุ่นละเฮาใส่ฟังนะพุ่นครับ เครื่องเครื่องหนึ่งพอดีเครื่องของหนองครับพี่น้องหาสิบหลัง การจะใส่หอบหนองก็สิประมาณร้อยหลังนี่แหละ ใส่หาสิบหลัง ถ้าลุ้นกันครับว่าสิเป็นจังไดเนาะครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องก็ เมื่อคืนบ่ได้มานะครับพี่น้องเมื่อคืนคือฝ่าคือฝน สิลง <laughs> เล่นบ่ได้มาเนี่ยมาเบิ่งตอนเช้าตอนเดียวเลยครับพี่น้องว่าสิเป็นจังไดนี่ครับผม บรรยากาศฟ้าตะเวนแดงสาดแสงขึ้นมาแล้วครับ ไปครับผมไปลุ้นเบ็ดน้ำกันเนาะครับว่าสิเป็นจังไดนะครับหมายหนองเฮา คือบ่พี่น้อง โอ้หลังนี้คือจังมี หญ้าแตกๆพี่น้อง เออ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 มีปลาด้วยครับเนี่ย มีปลาครับ มีปลาครับพี่น้องมีปลา โอ้ ตรงงามครับตรงงาม โอ้ตัวสวยเลยพี่น้อง นี่ครับผม ในการในการพี่น้อง หลังนี้บุบุมีปลากินเลยครับพี่น้องเหยื่อยังคือเก่า หลังนี้เหยื่อกันยังครับพี่น้อง เออเหยื่อยังครับ ปลาบ่กินเหยื่อพี่น้อง เหยื่อยังคือเก่า หลังนี้มีปลาดึงนะครับพี่น้อง มือคือดึงคอยแท้ นี่ครับผม หลังนี้มีปลาดึงครับ มองกันครับปลายังแล้ว โอ้โหปลาเข็ง ปลาเข็งอ๋อ การอยู่พี่น้อง ปลาเข็งตัวงามอยู่ สังเกตเบิ่งว่า ปลามันบ่ค่อยกินเหยื่อนะครับพี่น้องในหนองนี่ครับผม ยังคือเก่า อุ้ยหลังนี้หลังนี้มีปลาพี่น้อง โอ้โหนะ เบิ้งครับเบิ้ง ปลายังน้อบัดนี้ มีปลาครับมีปลา โอ้ย ปลาใหญ่ครับพี่น้องปลาใหญ่ โอ้โห มันตัวใหญ่ครับพี่น้องเดี๋ยวผม ลากขึ้นฝั่งก่อน ปลาตัวใหญ่เลย เบิ่งครับพี่น้อง ตัวนี้ ใหญ่เลย ขอลากขึ้นฝั่งก่อนครับ ขอลากขึ้นฝั่งก่อน ขอลากขึ้นฝั่งก่อนพี่น้อง โอ้โห มันอมปลาเข็งพี่น้องไว้มันอมปลาเข็งไว้พี่น้อง ปลาเข็งอยู่ในปากคุณนะ ปลาเข็งคือปลาอย่างงี้นี่ นี่ครับผม มันกินปลาหน่อยเนาะโอ้โห คงเมียน เอาละครับพี่น้อง เป็นโล่ตัวนี้ มันกินปลาใหญ่อยู่เนี่ยเอ้ยมันกินปลาหน่อยอยู่นี่นี่อยู่ในปากมันเหมือนกัน ผมว่าผมเห็นอยู่ นะเมียนอีหลี นะ มีปลาอยู่ในปากมันพี่น้อง เอา เดี๋ยวจะเอาออกครับ หลังนี้ก็มีปลาด้วยครับ ปลาดุกครับพี่น้องหลังนี้ ดุกโอ้โหงามๆเลย ในการอยู่ด้วยครับพี่น้อง ใส่เลาะ หนองเลาะไอ้ฝั่งทางนี้ หลังนี้เป็นยังไง หลังนี้นิ่งครับ <laughs> โอ้ย บดต่ำอีกบ่พี่น้องตัวใหญ่ ตัวใหญ่บดต่ำเบ็ดอีกบ่ โอ้พี่น้องเบิ่งเบ็ดหลังนี่ กินแนวนี่ต้องปลาไหลเด้อครับพี่น้อง ปลาไหลลีครับ นี่แหละ กินโง่สิปลาไหลอย่างเดียวครับ เด็ดครับ ปลามสวบอยู่ในหนองตุ่มตุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย หลังนี้คือจังสายดึงดึงครับ โอ้ย ดึงอยู่ครับโบมิโต โอ้ แม่นหยังล่ะพี่น้องเบ็ดขึ้นจมลงแนวนี่ โอ้โห ขาวจากภาคอยู่พี่น้อง เบิ้งเบิ้งครับผม ตายคือชื่อจังได เบ็ดจมโง่ลงโค้งพี่น้อง เฮ้ย โอ้ยปลาดุกพี่น้องตัวใหญ่เลย โอ้ย มกทนเลยพี่น้อง ขึ้นมาหายใจบ่ได้ครับ ตายเอา โอ้ย มันนี่ได้ตะของใหญ่ได้พี่น้องมือนี่ มันของใหญ่ครับ เฮ้ยพี่น้องหลังข้างหน้าเบ็ดขึ้นจมยังสั้น มีป่าบ่ล่ะพี่น้อง มึงครับ จมแบบเงียบๆเด้พี่น้อง เบิ่งครับคันเบ็ดเฮา บ่มีหยังเลย คือ นี่ปลาดึงไปพี่น้อง หลังนี้ หลังนี้คือจังมีติ้งติงพี่น้องเอ้ย นี่ยังล่ะ โอ้ ปลาเข็งพี่น้องโอ้ปลาเข็งปลาเข็ง เข็งรุ่นกำลังปีนแสบครับ ครับผม ใส่น้ำให้หน้าน้ำครับมอง ติดหนอง นี่ นี่ปลาได้พี่น้อง นั่นนั่นนั่น โอ้ โอ้โหปลาเข็งโอ้โหปลาเข็งคือตัวใหญ่แต่พี่น้อง เข็งคือตัวใหญ่แต่ ปลาเข็งแม่ใหญ่เลย โอ้โหปลาเข็งแม่นี่ไหม ตัวใหญ่พี่น้องแม่ใหญ่ เบิ่งครับพี่น้องปลาเข็งแม่อู้ยแม่ใหญ่อ้วนแบบ อ้วนใหญ่ฝ่ามือเลยพี่น้อง มีดึงสายครับแต่บ่มีป่า น้องหลังนี่ คือจังตีงว่าหั่น ตีงตีงแค่ควายนี่ปลาเข็งแน่นอน โอ้โห เข็งอีหลีครับพี่น้องเข็งกับในการอยู่ นี่ครับผม เข็งกับปิ่งแสบครับพี่น้อง แดดเริ่มออกแล้วครับพี่น้อง นี่ก็นิ่งครับ ติดยังล่ะ โอ้ ว่ามันมีป่า เป็นยังไงครับ โอ้ หมอมีปลาครับ หลังนี้ โอ้ยหลังนี้ปลาเข็งใหญ่อีกแล้วพี่น้อง ปลาเข็งใหญ่อีกแล้วโอ้โห อึ๊บ เห็นบ่ แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่ ปลาเข็งไหม ตัวใหญ่เขาก็ตายพี่น้อง เบิ่งครับ เขาก็ตาย ของแสบตัวนี้ แม่ใหญ่ๆ โอ้ยหลัง นี่ดึงครับ น่าจะเป็นปลาเข็งครับพี่น้อง กินบ่ได้ <laughs> ปลาเข็งอันโตบ่ใหญ่อีหลีกามมันอ่าบ่ได้กว้างครับเย็นกินเหยื่อกินเบ็ดบ่ได้ หลังนี้มีดึงเด้อครับ ดึงอยู่มีปลา หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง แม่น ยัง เบิ่งผลงานกันครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้องผลงาน ในปลาเป็นสิบอยู่ครับพี่น้องสิบโตอยู่เด้ เดี๋ยวเบิ่งกันครับ หนึ่งโตปลาดุก สองโตปลาไหลครับ สามปลาเข็ง สี่ปลาเข็งครับพี่น้องแม่ใหญ่ๆ ห้าปลาเข็ง หกปลาเข็ง เจ็ดปลาเข็ง แปดปลาคอ เก้าปลาดุก นี่ตัวที่สิบครับพี่น้อง จริงๆสิบเอ็ดตัวนี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ครับพี่น้องในท้องมันนี่ ใหญ่ใหญ่คือกันเด้ฝ่ายตัวนี้ท้องปลาเข็งใหญ่ ตัวนี้ก็สีโลอยู่ครับ นี่ครับผม โลได้ตัวนี้ก็ได้ไป อัพ เต็มอัดยัดครับพี่น้อง นี่ครับผมผลงาน นักอึงตึงครับมื้อนี้นักอึงตึงเลย กับมื้อนี้นะครับผมหมายเฮาใส่เลาะหิมหนองเลยกับมีใส่น้ำให้หน้าน้ำกับ พ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ถือว่าได้การเลย ผมนี่ ยามยังขึ้นนี่บ่ค่อยมานี่ครับพี่น้องมาตั้งมาเช้าเทื่อเดียวได้การอยู่พี่น้องตัวใหญ่ตัว อันนี้อยู่ เทื่อมกลางคืนมาบ่ค่อยมานปานใดสังเกตเบิ่งได้แต่ปลาหน่อย <laughs> ขึ้นบ่ได้มาเพราะว่า คือฝนจิตตกนะครับพี่น้องมีฟ้ามีฝนมาเหลื่อมมาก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 ก็เลยบ่ได้มา ก็มาเลาะเบิ่งรอบเช้าเท่าเดียว แต่ว่าสาย อย่างที่ผมบอกครับเปลี่ยนสายมาใหม่ <laughs> เพราะว่า ใส่สายไอ้ พี อี ครับพี่น้องเพราะว่า จังบ่ขาดเนาะก็สั่นตัวใหญ่ๆน่ะบ่อยู่เลยผมว่า ขาดแน่นอน <laughs> ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญครับอย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกระทารุ่นทาเบิ้งครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ